เดี๋ยวเอาค่าขนมให้เด็กก่อนฮะพี่นันฝากมาครับ
โน้ไปไหนมาคะ
นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้โห
มานี่ครับ
โอ้โหทุกข้าก่อนทุกข้าก่อนสวัสดีค่ะ
เอ อ ชูจ้ายัง
สวัสดีค่ะ ยังไม่ขืนสิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนชื่ออะไรคะ
บอกเลยหนูชื่อน้องปาล์ม
ชื่ออะไรลูก ชื่ออะไรลูก
น้องปาล์มคือกันสู้คู่กับน้องอาร์ม
น้องปาล์ม
อายเขาทำไมอ่ะ
นี่
อายเขาทำไม นะมีพี่มาด้วยนะนู่นนะพี่มานะ ว้ายพี่มา อะไรลูก
ชื่ออะไรครับ
บอกดิ
พูดได้ยังครับพูดได้ยัง
ยังเลยขวบมา
ยัง
แต่มันรู้ทุกอย่างอ่ะ
รู้ทุกอย่างไง
เข้าบ้านหมอเงี้ยไม่ต้องเลย
ซนไหม
เอาเฮ้ย
<laughs>
เขาตบหลังเจียวจ้าวมันลุกได้คว้ากระบองแล้ววิ่งเลย
เอ๊ะ น้องน่ารักไหม
ถือกระบองไปด้วย คิดว่าใครเขาตีกัน หายแก้วเลย
อ่ะเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เนี่ยน้องอาร์ม
ร อแม่น้องอาร์มก่อนรอแม่น้องอาร์มก่อนเดี๋ยวรอแม่น้องอาร์มก่อน
นั่งของยาย
แม่น้องอาร์มมีอะไรจะให้
นั่งของยาย
เออ
นั่งของยายวะ
เนี่ย
ถึงวันนี้ไหม แล้วเขาจะมาส่งคือพรุ่งนี้
เดี๋ยว วันนี้
มากับน้องมา
ไป happy birthday พี่อาร์มนะ
เมื่อคืนไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อคืนไปกินหมูกระทะมาแล้วบอกเดี๋ยว้
โอ
บอกหนูกินหมูกระทะแล้ว
มึงเคยกินหมูกระทะมาเหรอ
เออเมื่อคืนหนูไปมาแล้วบอกเลย
เหรอ ได้กินเปล่าได้กินเปล่าหนูได้กินเปล่า
เมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อวันก่อนก็วันเกิดไอ้คนโต
เอามาเล่นกันเนาะ
ขึ้นมานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งมาขึ้นมาขึ้นมา
นั่งนี่มาขึ้นมา ขึ้นมาเด็ก
ขึ้นมาเลยถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลย เหมือนฝนจะมาเลยนะ
มันตกป่าก็ไม่รู้เมื่อวานตกแรงมาก ไหนฝนมาไหนฝนไหนฝนไหนฝนไหนโอ้ยหมุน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 ไหนฝนอ่ะ
เอาแม่ทำอะไร แล้วนอนไหนเนี่ยตัวเล็กไงนอนนี่
นอนข้างในนอนข้างใน
โอ้นอนข้างใน
บอกเลยหนูไม่อยู่นี่หลายเดือนแล้วบอกเลย้
โอ
หาพ่อมาหาหมอ ไม่กลับแล้วเรียนหนังสือนี่แล้ว
<laughs> เรียนนี่แหละ
เรียนแล้วพี่เข้าโรงเรียนแล้ว
มานี่ดิ มานี่ดิ
เดี๋ยวมาหายายเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลุงวีไว้ทีหลัง
เนี่ยมาดูอะไรก่อนเร็วเขาจะให้ขนมเร็ว
ลุงวีไว้ทีหลัง
จับไปมานี่หายายแป๊บเดียวหายายแป๊บเดียวแป๊บเดียว เนี่ยมานั่งข้างน้องเนี่ยมานั่งข้างน้องเนี่ยข้างยายเนี่ย
สวัสดีครับก่อน
มาข้างยายมาข้างยายเนี่ย
บ้านใช่เลยค่ะ
<laughs> ของฝากจากแม่น้องอาร์ม ให้แม่ทันนะ กางเกง
แม่ก็เปลี่ยนเอาตัวนี้ออกก็แม่ก็ใส่ตัวนี้
พอใส่ได้อะใส่สบาย
เห็นน้องอาร์มนะ ทักน้องอาร์มน้องอาร์มไม่คุยด้วย
มาคุยกับคนยาก
เขาแต่เดินเขาแต่เดินเนี่ยบางทีพาลูกค้ามานะ ลูกค้ามาหลายหลายรายนะ น้องอาร์ม ถือขวดเลยนะ ถือขวดนำหน้าก่อนเลย น้องอาร์ม
เขาจะมาส่งคนไข้
อ่า
ใช่เขามาส่งคนไข้เขารับจากข้างหน้ามา เขาสวอปลูกแล้วเขาก็มาส่งให้หนูแล้วก็มาปักยา
อืม
ถ้าแม่นี่ไม่ว่าเขาก็เดินพามาเอง
น้องอาร์ม
ปักยา
เป็นคนน่ารักมาก
ค่ะ เขาทำงานได้เยอะเขา
อิ๋ว
ถ้าไม่2 ทุ่มเขาไม่เปิดเขาไม่ปิดหรอกร้านเขา
ตอน ที่ไปปักหลังเนี่ยก็เจอน้องอาร์มนะ
2 ทุ่มทุกวัน
ร้อง Happy Birthday ที่ไหน
น้องอาร์มก็ออกมา
ป้าบอกว่าให้ปิดร้านได้แล้วลูกค้าบอก
เดินมาเลยนะ
มามานี้ร้อง
ยังลูกค้ายังไม่หมดเลยโอ้โทรศัพท์นะ
Happy Birthday ที่ไหน
เพราะที่นี่ เขาจะพัก 2 ทุ่ม
Happy Birthday ข้างหน้าข้างนี้
อร่อยไหมขนมหวานอร่อยอะ
นั่นแหละ
อร่อย
ชื่นใจ
ชอบกินไอ้
เอาไหมตักให้
ช่อง
ชอบกินลอดช่อง
ใส่กะทิ
อ๋อ
ใส่กะทิแล้วใส่น้ำแข็งเย็นๆกินแล้วอร่อยสดชื่น
เออ อร่อยแล้วต้อง Happy Birthday นะ
เดี๋ยวเขาอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปเคาะเรียก
ข้อที่
ไม่ใช่หรอกเจ้าทำไมรีบทำ
Happy birthday
Happy Birthday ข้างหน้านะ
เอา
แต่ของก็ไปให้กันรีบไปให้กูเดินหน้าบ้านไป
เอา
เมื่อก่อนเจอน้องอาร์มบ่อยนะ
เสร็จยัง
ตอนที่ไปปักหลังนะเจอกับพี่หน่องนะ
นายอาชายอยู่บ้าน ใช่อ่ะ
เจอบ่อยนั่น ออกไปก็เจอทุกครั้งนะเขาก็ออกมายืน เดินมองนะ เป็นเด็กนิสัยดีมาก ตอนนั้นจำได้ว่ามากับคนแก่คนหนึ่ง ไม่รู้ใครนะ
ป้ารัตนา
สงสัย
มาทันเปล่า
ทัน
มาทันป้ารัตนาเปล่า
ทาน
ทัน
มากับคนแก่
ทันแล้ว
โอ้แปลว่าอยู่นานแล้วดิ
คนหนึ่ง
พี่แกมาอยู่นานแล้ว
ที่ถือไม้เท้านะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่น
ตาหนีแดงเรา
มาอยู่นานแล้วไม่คิดถึงบ้านเหรอ
คิดถึงอยู่
ไม่ใช่ป้าไอ้นั่น
คิดถึง
แต่ว่า
น่ะ ป้าอะไรวะตัวอะไรวะ
กลับเองไม่เป็น
กลับเองไม่เป็น
ต้องให้เขา
ป้าที่หนูดูเขาอ่ะป้าที่
มารับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน
อัลไซเมอร์
กรุงเทพ
คู่กับรัตนาน่ะป้าอะไรนะ
กรุงเทพกรุงเทพแถวไหน
สุขุมวิท
สุขุมวิทอืม
เขาเรียกป้าอะไรนะที่มัน ใช่ ใช่แก่ๆน่ะ อารมณ์ดีๆใช่ใช่
ข้าวอันนี้
ใช่
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไม่ได้มากินข้าวเหรอ
ยายอะไรนะชื่อแกหนูก็ลืมแล้ว
ไม่กินเขาไม่กินเขากินขนมปังกินขนมปังมาแล้ว
อะไรนะ กินขนมปังมาแล้ว กินเจเหรอ
ไม่ได้กินเจ
ไม่ได้กินเจกินขนมปัง
ตอนเย็น ไม่ได้กินข้าวอยู่แล้ว
โอ้
กินขนมปังก็กิน พวกมันฝรั่ง
โอ้
พวกมันฝรั่งนะ ไอ้พวกเล รู้จักเลยนะ
รู้
ฝรั่ง กรอบ
ดู
ไม่รู้จักเลยที่ไม่รู้จักเลย
ดูมันเขาธรรมะธรรมโมนะ
โมอะไร
<laughs> โมนะ
ถือศีลห้า
ไม่ใช่นะ
ถือศีลห้า ศีลห้ามีอะไรบ้างศีลห้า มีอะไรบ้าง
ต้องดีทุกอย่างนะ
ข้อหนึ่ง
ห้ามโกหก
ห้ามโกหก ข้อสอง
ห้ามผิดลูกเมียชาวบ้าน ห้ามกินเหล้า ห้ามหมดเลย
ห้ามอะไรนะ
ห้ามกินเหล้าสุรา แล้วก็
ห้ามขโมย
ใช่
ห้ามเลย
ก็ถือ พระสงฆ์เจ้าอาวาส เจ้าอาวาสก็คือว่าตำแหน่งเจ้าอาวาสแต่เป็นพระสงฆ์พระตำแหน่งเจ้าอาวาส
แล้วพระที่บ้านเราถือไม่ได้ไง เดินไปกินข้าวทุกวันนะถือไม่ได้เหรอ ไม่ที่บ้านเราเนี่ยอยู่เดินเพ่นพ่านอยู่เนี่ย ถือได้ไหม พระที่บ้านเราเนี่ย เห็นห่มเหลือง
พระที่บ้านหมอปลาเนี่ย
อ๋อนั่นพระอะไร
<laughs> พระอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่พระเจ้าอาวาส
ก็พระสงฆ์นี่เขาห่มเหลืองอยู่อ่ะ
ไม่รู้นะแต่การแต่งตัว
อยากรู้อะไรให้มาดูที่นี่กันจอมพลังบอก มีทุกอย่าง บ้านเรามีทุกอย่าง มีทุกอย่างเลย
คนนึงบอกว่าเข้ามากินแล้ว อึ๊บสี่
สี่ชาม
สี่ชาม ใช่จริงจริง
เข้ามากินสี่ชาม
กินสี่ชาม
ใครกินสี่ชาม
เราฟังแล้วเราก็อยากกินมั่งละ
อ๋อพอเขาพูดอยากกินเหรอ อร่อย
เขาบอก
เราไม่กินเป็นจานเรากินเป็นเหยือกเห็นไหมเหยือกใส่น้ำเราน่ะ
ใช่เขาบอก
เราอันนั้นน่ะ เห็นแก้วน้ำเราไหมเราดำลงไปเลย
เขาบอกกินไม่ได้
อร่อยมาก
ก็ สงสัยอร่อย
อร่อย
ก็เลยเดินมา
อ๋อ
บอกให้มากินไม่มากิน
พี่หน่อยเอาโดนัทไปฝาก
เห็น
นอนหลับอยู่
พี่หน่อย
นอนหลับอยู่ไม่ทันเพื่อน
ไม่ได้นอน
อ๋อไม่ได้นอน
นั่งอยู่
นั่งอยู่
เขาเอาไปปลูกเขาว่านิ่มนิ่มนิ่ม ของแจกมาแล้วไปจัดร้านป่ะ
ไม่น้องแอมก็ใช้แบบนี้
เคยดูนะ เคยซื้อล็อกช่องวัดเจด
อ่า
มันจะเป็นถุงนะ
เจ้าดังนะวัดเจดอ่ะรถช่องอ่ะ
แล้วมันจะมีกะทิ
อ่า
เอาไว้เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ล็อกช่องวัดเจดก็แพ็คเอาไว้เขาขายเป็นชุดนะ
อ่า
รู้สึกตอนนั้น ยังไม่ขึ้นราคานะ75 บาท
แพงแพง
ทั้งชุด75 บาท ซื้อมา10 กว่าถุง พอเวลาไม่กินไม่อยากจะกิน
นี่รสชาติเหมือนกันไหมรสชาติเหมือนกันไหม
มันก็ ของหวานนะ
อ่าอันนี้ฝีมือแม่น้องอาร์มนะเนี่ย
อะไรนะ
ฝีมือแม่น้องอาร์ม
เรา
ใช่ฝีมืออาร์มเนี่ย
ก็เก่งนะ
ฝีมือของแม่น้องอาร์มเนี่ย ทำเอง
ก็เก่งนะ
เออ
ทำได้
ทำได้
เคยเห็น
กิน ให้หมดก่อน
เคยเห็นสารคดีนะ
อ้าว
เขา พาไป ที่คนทำลอดช่องนะ แต่ต่างจังหวัดนะ
อ่า
พา
เวลาคุยกันมันต้องโยกด้วยอย่างเงี้ยมันเป็นอะไร
เหมือนกับเพื่อนมันโยกมาไม่รู้
<laughs>
ไม่ต้องโยกนะมันโยก
ไม่กล้องรับ ไม่กล้องรับให้ทันนะเนี่ย
เขาบอกว่าเรามีกำลังภายใน เขาบอก เรามีภายใน
ชุดหล่อนะชุดเนี้ย
คอมันแปลกๆคอกลมจะคอกลมก็ไม่คอกลม
ไม่แปลกหรอกคอกลม
จะคอกลม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้โหสวัสดีทั้งวันเลย วันนี้สวัสดีกี่รอบไม่รู้
อาจารย์บอกมึงหวัดดีกูทีมึงเตะเม็ดนะ
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
<laughs>
มึงหวัดดีไปทำไมดอก มึงหวัดดีกูเตะเม็ดเดียว
เข้าห้องน้ำยังลูก เขาไม่ฝา เดินออกมาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
หนูอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ
คมคำ
โอ้โห
วิ่งเลย กลัวมาก
เดี๋ยวทำไม
แต่น้องอาร์มนิสัยดีมาก
อะไรนะ
น้องอาร์มนิสัยดี
เอาน้องอาร์มนิสัยดี
ก็ที่มีงาน
เออ
ที่สวนน้ำฟ้าแล้ว
อ่า
ก็เจอน้องอาร์มนะ
อ่า
เจอน้องอาร์มอยู่นั่นนะกำลังเดินอยู่
อ๋อ
ไม่ได้เจอทุกวันเหรอ
ไม่ได้เจอทุกวัน
โอ้โห อยู่คนละที่
เขาไปที่ไหนแล้วหน้าบ้าน
เขาพาขึ้นไปเลย
อ๋อไม่รู้
ชั้นสอง พาลูกค้าขึ้นชั้นสอง บางทีก็ไป ตามหาป้ายง บอกว่ามีลูกค้า มา น้องอาร์มเป็นเด็กดีมาก
น้องอาร์มเป็นเด็กดีมาก
นิสัยดี ใช่ ไม่สูงสิงกับใครเท่าไหร่
ใช่ใช่
และพูดน้อย
พูดน้อย
ชอบใส่ทั้งชุด
ต่อยเยอะ
ชอบใส่ทั้งชุดนะสีฟ้า
เขาชอบใส่ชุดกีฬา
สีส้มอะไรเงี้ย
อ่ามีหลายสี
วันนี้ซื้อมาให้วันนี้ซื้อมาให้
แม่ก็ซื้อมาให้
อ่า
สามเซตสามชุด
เหรอ
อืม วันนี้เดี๋ยวเห็นชุดกีฬาเนี่ยเดี๋ยวก็ยิ้มแก้มปริ
สวยๆทั้งนั้นเลยแม่ต้อย เขาชอบใส่เขาชอบใส่นะ
ชอบ ทุกปีแม่ก็ซื้อให้ทุกปีอะวันเกิดเขาอะ
ชอบใส่แต่น้อย ใช้ L เอาใช้ L มา
ใส่ไม่ซ้ำ
เดี๋ยวนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะสูง
ตรงแล้ว
สูง
ตัวสูงมากเลยแต่ก่อนตัวน้อยๆเองเล่นด้วยกันอ่ะ
ไปกินนมเก่ง
ใช่ไหม ใช่ไหมที่เอามาใหม่ๆนะ
ใช่
ยังน้อยอยู
เขาก็ไม่ค่อยพูดไป่ บางเรียนด้วยกันเขาจะเล่นกัน มีหนูแล้วก็เขากับรัตนาสามคน
เราไปปัดหลังก็เจอน้องอาร์ม
เออ
เรายืนอยู่หน้าประตู
ชอบแกล้งเขาชอบแกล้งรัตนา
ยืนอยู่หน้าประตู
เวลาเราไปเดินห้างด้วยกันเนี่ย
แล้วก็
เออ
คนแกะกระเทียมนะ
อาร์มจะชอบแกล้งอาร์มก็จะดูป้ารัตนา
อืม
ก็อยู่
มีคนมาแกล้งเนี่ยเขาจะชอบ
ชอบแย่
มันชอบเลย รัตนา
ดีแล้วแหละจะได้เห็นคนป่วยนะ เห็นผู้ป่วยอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย อืม จะได้มี
หมดยังเนี่ยหมดยัง ไหนเหลือเยอะเปล่าโอ้โหจะหมดไหมเนี่ยวันนี้จะหมดไหม
พ่อน้องอาร์มชวนคุยยังไม่หมดเลย
น้ำแข็งก็จะละลาย
โอ้น้ำแข็งก็จะละลาย
เราอีกไหมน้ำ
ไม่เป็นไรไม่ได้อร่อยที่น้ำแข็ง
พอละ
พอแล้ว
มันเย็นแล้วเดี๋ยวคืนผีเยอะ
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ